การบริหารจัดการอุทยานเนี่ย เรื่องของการบริหารจัดการขยะเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากในอดีตเนี่ย นะครับขยะมันเยอะมากนะครับแต่ละวันเนี่ยวันละ พันกว่ากิโลถ้าเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวเยอะๆเนี่ยสองสามพันกิโล
แล้วทางอุทยานแห่งชาติมีวิธีการจัดการกับขยะเหล่านี้ยังไงครับ
มาตรการตั้งแต่เริ่มแรกที่เขาจะเข้ามาเนี่ยเรารณรงค์ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของงดโฟมงดพลาสติกเข้ามาแล้ว ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราก็มีศูนย์นะครับมีการคัดแยกขยะในแต่ละจุด นักท่องเที่ยวก็ต้องคัดแยกขยะ ทุกแหล่งท่องเที่ยวจะมีเป็นจุดของพักในการทิ้งขยะจากนักท่องเที่ยวโดยการคัดแยกเรียบร้อย นะครับเพราะถ้าได้มีการคัดแยกขยะเนี่ยขยะบางอย่างมันก็สามารถนำกลับไปขายได้
ครับ
มันจะมีเหลือเพียงนิดเดียวนะครับที่เราจะนำไปทิ้งที่บ่อขยะ
เพราะทุกชีวิตคือเรื่องเดียวกัน